อ่าครับ วิธีการรีเซ็ต ลูกประแจ service Honda City Turbo ครับ Oil Light นะครับ อ่ามันจะมีทิป ตรงนี้ บอกนะครับ แต่เรา กดไปวนอีกรอบหนึ่งเนี่ยแปดร้อยหกสิบ ชัดไหมชัดไหม แปดร้อยหกสิบอ่า เรากด เรากดทิปตรงนี้ค้างไว้ กดตรงนี้ทิปตรงนี้ค้างไว้ อ่าค้างไว้แล้วนับเป็นถึงสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่ากระพริบแล้วเราปล่อย อ่าเรากดอีกทีหนึ่ง หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หกอ่าโอเคปล่อยอ่าเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ Oil light trip A trip B อ่า เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูอีกรอบหนึ่ง อ่าเลขกิโลอ่าดับเครื่อง ลูกประแจเมื่อกี้ยังขึ้นอันนี้ก็ก็ต้องดับ สปินแจ on อ่า ปึ๊บอ่าประแจ service เมื่อกี้นี้ดับไปแล้วตัดเครื่องปึ๊บ อ่าโอเคเรียบร้อย วิธีการลบ Oil Service Honda City Turbo ครับ